สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้กะสิไปโมบุญพี่น้อง มาสู่สาวแพงป้าเม้า ไปโมบุญอยู่บ้านนามะเกือพี่น้อง พี่น้องนี่แหละ พี่น้องใกล้ๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้เสียชีวิตไป กับตอนเพิ่นเสียชีวิตก็บ่ได้ไปเนาะ บัดนี้ก็สิไปโมบุญเอาพี่น้อง ไปโมเอาเนาะ เพราะว่ายากเวียกบ่ยากหลายอย่างเลยบ่ได้ไป บาดนี้สิพากันไปโมบุญ รอป้าเม้าพี่น้อง รอป้าเม้าสาวแพง ไปเจอกันอยู่งานเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง สิไปโมบุญเนาะ ป้าเม้ากับแม่น้องลิงไปก่อนแล้ว บ่าวแพงขี่กับสาวแพงพี่น้อง พาพี่น้องชมท่งไฮ่ท่งนายามแลงๆ ตะเว็นใกล้สิตกดิน โอ้ บรรยากาศบ้านนาบ่อ ไปพี่น้อง ป้าเม้าแล่นแต้นแล่นแต้นไปก่อนแล้ว กับแม่น้องลิง
ครับ ร้านไผ่บ่ครับ ร้านไผ่นั่นก็โพด
ร้านไผ่บ่ครับ ย่าขับเอง ย่านรถพาไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าร้านไผ่ขับบ่ชินบ่เคย ต้องให้ย่าขับ
ไปสามคัน
พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ บ้านนาบ่อพี่น้อง นาบ่อซิตี้ หมู่บ้าน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพราะว่าเสียงเบาพี่น้อง ขอโทษขออภัย บางคนเพราะว่าภาพบ่แจ้งบ่ชัด บ่าวแพงก็ขอโทษขออภัยเนาะ เป็นนำโทรศัพท์บ่าวแพงเอง จะเกิดปัญหาหยังกับโทรศัพท์พี่น้อง ไวรัสกินแล้วบ่จัก เดินทางไปโมบุญพี่น้อง บ้านนามะเกือ กับก่อนสิไปฮอดนามะเกือต้องผ่านนาบ่อเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านนาบ่อ ออกจากนาโมงเข้านาบ่อ ออกจากนาบ่อเข้านามะเกือ มีแต่นากับนาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนาป้าเม้า อันนี้ก็สิเป็นวัดบ้านนาบ่อพี่น้อง วัดบ้านนาบ่อ ทุกคนต้องได้มาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเสียชีวิต <laughs> รวยปานใดก็มาอยู่นี่คือเก่าพี่น้อง หนีบ่ม้มเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โอ้
ลงมาถือบาทเนาะ
ป้าเม้า อากาศดีๆพี่น้องยามแลงๆแดดส่องๆ นี่ก็คือ เข้าสู่นามะเกือเนาะพี่น้อง บาดนี้ ออกจากนาบ่อแล้วพี่น้อง เข้าสู่นามะเกือ ใกล้สิฮอดเฮือนดีแล้วพี่น้อง หรือว่าเฮือนบุญ เฮือนบุญพี่น้อง เว้าผิดขอโทษขออภัย นี่ก็สิมีฮ้านก๋วยเตี๋ยวไว้คอยบริการคนทางเดินทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ หิวก็สามารถแวะมาทานได้ อยู่ดีๆก็โฆษณาฮ้านก๋วยเตี๋ยวเซยละบาดนี้พี่น้อง สาวแพงสมัครขี้ฝุ่นบ่ แอกแอกแอก สงสัยสมัครขี้ฝุ่นพี่น้อง เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามแลงๆ หนทางไปก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โชคบ่ดีอย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ โชคบ่ดีนะเด้อ
กับว่าโชคบ่ดี
กับผู้หญิงใกล้สิคลอดพี่น้อง ห้ามขี่รถไถไปคลอดเด็ดขาด กะซั่นสิคลอดก่อนกำหนดพี่น้อง เบิ่งหนทาง เต้นพี่น้อง <laughs>
ไถนี่คลอดก่อนกำหนด คลอดครึ่งทาง คลอดตามทาง
คลอดตามทางไปเลยพี่น้อง เต้นไปเต้นมาลูกออกมาก่อนเลย บ่ทันฮอดโฮงหมอ บรรยากาศพี่น้อง ไฮ่นาเขียวงามสุดลูกหูลูกตาไปเลย ฝั่งนี้ก็ไฮ่นา ใกล้สิฮอดเฮือนงานแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านนามะเกือซิตี้พี่น้อง <laughs> จักแม่นหรือบ่แม่นพี่น้อง บ่าวแพงก็ฮอด ฮ้องมั่วไปเลย ยังบ่ตรงบ่ ไปพุ้น พุ้น ไปพุ้นพี่น้อง เฮือนงาน มาทางนี้ บ่ไปนำป้าเม้า ป้าเม้าพาผิดทาง ติบ่เฮือนงาน บ่แม่นเหยียบไก่แล้วบ่ เฮือนงานอยู่ไส โอ้ นี่
นี่จอดแล้ว
พี่น้อง เฮือนงานอยู่นี่ ฮอดแล้ว ฮอดเป็นที่เรียบร้อย
สบายดีพี่น้อง
ฮอดเฮือนงาน มาโมบุญ นี่พี่น้อง เฮือนงาน ช่างน่ะคือได้ยินเสียงผู้สาวแซวๆอยู่
เสียง
<laughs> แม่นอีหลี <laughs> ลืมฮอดกะแจรถพี่น้อง สาวแพงจับมา เสียงหัวคักแท้ เฮือน โอ้ ผู้สาวล้างถ้วยพี่น้อง เฮือนเข้าไปในนี้ เฮือนซานบ้านซ่อง บ้านนามะเกลือซิตี้พี่น้อง โอ้ ถ้าป้าเม้ากับแม่ลิงมา โอ้ ป้าเม้ากับแม่ลิงอยู่พู้น บางคนว่าภาพบ่ชัดแจ๋วพี่น้อง บางคนว่าเสียงเบาพี่น้อง แพงก็สิเพิ่ม พยายามเพิ่มเสียง ภาพก็สิพยายามปรับปรุงพี่น้อง ให้ชัด แต่แล้วแต่กล้องบ่าวแพงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ภาพสิชัดแจ๋วก็ขึ้นอยู่กับกล้อง
มาฮอด
แล้วมาหว่านข้าวแล้วบาดนี้
ไปปากซ่องมื้อใด
นี่นะ ย่าเพิ่นนี่ไป เฮาอยู่ในฮ้านจีนหั่น ไคลี่ ไคลี่ที่ โอ้ย ไปซื้อหยังเนาะ
ป้าเม้ากำลังอันนั้นลูกเด้อ เจ้าแพงอย่างนี้เด้อ ขาวๆ ลูกฝรั่ง
มีลูกฝรั่งพี่น้องว่าซั่น บ่าวแพงสิมาเบิ่งลูกฝรั่ง
มาแต่ทางใดลูก มาไกลแท้เจ้า
มาแต่อเมริกาบ่
บ่ ตกยนต์บ่ลูก ฝรั่งตกยนต์
นึกอายบ่อันนั้นน่ะ
ใช่
ลูกไผ ลูกเจ้าบ่
ลูกสาววอนบ่
ฝรั่งน้อย
เอาไปกรุงเทพแม่น่ะ
ตกยนต์บ่
เอามาแต่น้อยๆเลยบ่
ฝรั่งน้อย
เอามาแต่จักเดือน
ปากเจ้าเป็นหยังนะ
เดือน 1 2 เดือน
เอามาแต่เดือน 1 2 เดือน
ฝรั่งน้อยพี่น้อง
ลาวเซยกันว่า
เออ ก็เว้าลาวแหละเนาะ เว้าแล้วแว่พี่น้อง เห็นลูกฝรั่ง เพราะว่าอยากได้เมียฝรั่ง
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
ตะเว็นหากะขึ้นค่ะ
<laughs>
ตะเว็นหากะขึ้น ตะเว็นหากะขึ้นพี่น้อง
ปะ เข้าไปงานเลยปะ
นี่จื้นเพิ่นแซว คือมาสวยแท้ ที่แท้
เนาะ ยายเขียว
ถ่ายายเขียวไปโม่แล้วไปนั่งโต๊ะถ่าเนาะ
แม่น โอ้ยเนาะ
ถ่าอยู่เฮือนกะชั่วโมงหนึ่ง
เขาไปแหว่อยู่ไสบ่ มีเขียวกับเพิ่น
บ้านเพิ่นก็ติดไฮ่นาพี่น้อง อากาศสบายสบาย ลมพัดผ่าน ข้าวกะเขียวข้างไฮ่นา โล่งโปร่งดีพี่น้องอยู่นี่ แม่นพี่น้อง โล่งดีขนาดเลย ทางนี้เป็นทุ่งนา อากาศบริสุทธิ์กะพัดปิ้วมาเข้านี่พี่น้อง ตะเว็นกะกำลังสิตกดินพี่น้อง
บ่แม่นตะเว็นขึ้นเด้อ แซวกันกับยายจื้นซื่อๆ
บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้พี่น้อง ขึ้นไปเลยพี่น้อง ไปโมบุญ สาวแพงขึ้นไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง เออ บ้านนาบ่อน่ะตะเวนขึ้นทางเหนือ บ้านนาโมงตะเวนขึ้นทางใต้
นะ คนละบ้านมาเจอกันนะ
เพิ่นมาทำบุญ ก็ยากหากเว้าหยอกกันซื่อ
พี่น้อง FC เอ้ยอย่าถือกันนะ
ๆเว้าหยอกกันซื่อ
ร้านละจังหยอก ร้านเฮา อะไรกันร้านเฮาคือกันแม่บ่ชอบค่ะ
นี่ของเฮาได้เอื้อย พี่น้อง
ๆก่อนเนาะ
ยกก่อนบ่
บ่คำก็ได้
ลำผู้เดียวก็บ่ลำแล้ว
กองบุญสามกองพี่น้อง
ว่าลิ้นลำเรื่องมื้อแลงมีใหญ่สิมาลิ้นลำเรื่อง จะลิ้นลำเรื่องเขาก็สิเข้าน้ำ เขาก็ลิ้นผู้เดียวเขาก็บ่ลิ้นแหล้ว
อันนี้นางเอก อันนี้ตัว
จักแล้วครอบครัวนางเอกก็มื้อเลี้ยงงัวก็เด้อหาว่า
<laughs>
นั่นแม่ที่นางเอกสิมื้อเลี้ยงงัวหาแต่งโตมาเพราะ
ยังไงเขียวได้ยังมาน้ำหลัง
นางเขียวมาน้ำหลังบ่เพิ่นบ่ได้
มาพร้อมกันค่ะคือบุก
เพิ่นบ่นอนบ่ยายเขียวน่ะหรือว่าในใดมากลับบ่ยายเขียวน่ะ
แพง ไอ้ขโมง
แพงอ่ะ
ส่วนมานำกัน
เนี่ยลูกกบเพิ่นน่ะ ลิ้นลำเรื่องก็สาธุว่ากันลิ้นลำเรื่องเฮาก็บ่จักดอกเฮาบ่ได้เคยไปเบิ่งลำเรื่อง
ใช่ไหมลิง
ใกล้ไกล
แม่ลิงแว่แล้วบ่จัก
ปีนี้ลำเรื่องเบิดปีเฮายังบ่ได้เคยไปเบิ่ง
เธอว่าแว่แหละเนาะ
<laughs> แว่ไปไสเด้เนาะแม่ลิงนี่
บ่จักว่าผู้ใดเป็นผู้ใดดอก
น้องเรียบร้อยเนาะ
ใกล้ก็บ่ได้ไปไกลก็บ่ได้
มาโมบุญ
ชวนมานำ
เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อแม่ใหญ่จื้นมื้อนี้นะสินอนอยู่พี่บ่ได้เมื่อ
<laughs>
บอกในเด้อบอกลูกแม่ใหญ่จื้นแน่แม่ใหญ่จื้นบ่ได้เมื่อมื้อนี้นะมื้ออื่นนะครับมาหาเฮ็ดแน่
แม่ยาย
สิร่ำเรื่อง แม่ใหญ่จื้นสิเล่นลำเรื่อง
แม่ใหญ่
แต่ว่าลูกว่าอีแม่เอ้ยเจ้าสิ
แม่
บอกแม่อะไร แม่สิไปเล่นลำเรื่องแม่ไปเล่นลำเรื่องก็จ้างมาอยู่เรื่อยๆนี่แม่ไปเรื่อยๆแม่ก็สิว่าเอาแล้วเจ้าสิว่าว่าได้ มาสิพ่อสิแม่สู้จะเป็นเงินหลาย
<laughs>
ออกไปเลยแม่สิว่าจังสิโอ้ยแม่เอ้ยก็สิจ้างเจ้างานเดียวก็จ้างมัน เป็นยังแม่ ตกงาน เขาจ้างคือเดียว
หลายยายเคี้ยวมากบัดนี้
เขาจ้างก็ได้ว่าให้เขาจ้างออกไปแล้วให้บุญบ้านนะ
ปัดสิว่า รอยายเขียวเสวยพี่น้อง
แม่ ยายเคี้ยวเสวยไปถาไปชั่วโมง
ถ้ายายเขียวเสวย
แม่บ่แม่นมาหรอ
ให้พ่อเนี่ยกินห่อข้าวสารห่อข้าวอันแจกข้าวเจอ
บรรยากาศทางล่างก็ประมาณนี้พี่น้อง
โอ้ย ดวงเอ๋ย
โอ้ย ข้อยก็นอนฟังเบิดคืน
<laughs> มีลำเรื่องให้ฟัง
ลำผู้เดียว บ่เปลี่ยนเป็นผู้หญิงผู้ชายเด้อ ตอบกันเด้อ
ผู้ชายก็จักเขาสิหามาแต่ไสแล้ว
และให้เจ้าและลำขัดไปขัดมา แสดงอันเป็นผู้ชายเป็นบ่
เอาพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามโมบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้ป้าเม้าสาวแพงก็สิกินข้าว มีหมอลำเรื่องให้เบิ่งอีกพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน มีแต่พี่แต่น้องมาแล้วก็ฮู้จักกันพี่น้อง สบายดี และประเพณีพี่น้อง ประเพณี